ส้มส้มเพื่อนส้มส้มเพราะว่าเราไปมาเล่าเราไปไหนวะคือทำได้ทุกอย่างอุปกรคนเราครบแต่ขาดแตงเดลียวผิวเลยไม่พีเราไทำหรอพักพักแตงพักที่ทำหน้าที่ภรรยาแล้นะทำหน้าที่สามีถูกต้องทุกวันนี้ทำไมอร่อยออกใช้เวลาร่วมกันอยู่นะก็คือเราเตรียมตัวเป็นสามีภรรยากันชาวัสดีครับทุกคน ไม่บอกก็รู้ว่าคลิปอะไรเ้ารู้แต่ชื่อคลิปแล้วอ๋อเอออันนี้เป็นอีพีที่ไม่รู้จังเวลานเป็นอีพีที่เราทำเป็นอีพีที่ปึ้งขึ้นเลยไม่ต้องพึ่อเราจะทำอ่าเกาหลีไม่จุนจะไปูดว่าเกาหลีแล้วก็ทำยำแซลมอนยำไทยอ๋อกับข้าวผัดกิมจิที่เป็นข้าวไทยไม่ใช่ข้าวญี่ปุ่นเพราะผมเป็นตอนแรกก็คุยกันวันนี้เราทํากันบ้านมาอย่างดี S <S นี่คือลายมือจีบคันไม่เห็นทุเลภมากล<ะ>ายมือจีบสืออ่นไม่ออกโอเคอันีเวยเราก็ทำริสมาวันนี้เราจะใช้เวลาตรงน,นี้แค่นิดเดียวก็คือเราทำข้าวผัดกิมจิแซลมอนกับยำแซลมอน เครื่องม้บกก็ไปเสิร์มาความเป็นยำแซลมอนอะ่ะคือมันไม่มีสูตรตายตัวใครอยากใส่ไรใส่เพราะว่าแต่ละสูตรมันไม่เหมือนกันแต่เราไม่ได้ทำไม่ได้จะทำยำปลานะรอบนี้เราจะไม่ปลาลารอบหน้าเราค่อยทำส้ม,มตำปลาลันนีเนาะใช่นะใช่เออรอบหน้าเราจะทำรอบนี้แล้วทำยำแซลมอนที่ไม่ใช่ปลาค่ข้าวแล้วข้าวข้าวอะไรก็ได้นำเอาที่คุณตาเดี๋ยวก่อน ไม่เล็กนะเราไม่ได้ทำบ่อยไม่มีอะไรคุณตาเลยอ่ะเพราะเราไม่ได้ซื้อไม่ซื้อข้าวเฮ้ยเราเขาเข้ากล้องว่าแบบข้าวอยงเงี้ยป่ะไม่เอาบรรทัดผัดกิมจิไงเนี่ยอย่างเงี้ยเอาไหมเอาไหมเอาอย่างเงี้ยได้ไหมได้ได้เออข้าวหมอบารีอย่างเงี้ยไดบไหเฮ้ยน้อยไปเปล่าว่าอะไรทำให้ไม่กินอ่ะไม่ริ่งกิโลเลยโอเคโอเคทีนี้บ่อยจะค่อว่ากันอ่ะต่อไป ก็เราเอาเล็กหรือเอาเอาใหญ่อุ๊ยต้องเอาเล็กแล้วล่ะไปเอากลีบเล็กกันนะอยู่แล้วเอากลีบเล็กแล้วกันนะเพราะว่าเราทำของเขาขาดหอมใหญ่แม่งเขียนหญ่อมใหญ่เล็กสนุกใหญ่เลยแหละไปเอาแครอทก่อนแต่แครอทไม่มีก็ได้นะ มีแล้วสวยกว่าครูมากชอบกินแครอทด,ด้วยโอเคเนื้อแครอทด้วยอย่างงี้ข้าวผัดกิมสิ่ครูมากกินได้ปัตกินไม่ได้เลยมีผิดตัวอกินสิ่มันต้องใส่คนกินจังด้วยกินสี่ใช่ครูมากดูจังด้วยนเนยววยหรออุ้ยใหญ่หไม่เนี่ยไม่ใหญ่กินได้อันเล็กอันเล็กเ,เอาอานันเล็กยอดน,น,น,นี้ดงังปหมไม่รู้อ่ะไม่เป็นต้องเป็นคนกินจังแบบไหนนิ่วจะาทำกันบ้านดีเลยอ่ะเราว่าอนี้แหละไปน จิ๊บ <polarization> จ <cessor> ิอยู่นี่ดูเดินตามมาบจิ๊เราแค่นี้ก็พอไหมอันนี้มันแพงมากเลยอ่ะดูจะดูดีมากเลยกัสองร้อยกว่าบาทร้านนี้อ่ะโอเคไหมก็ได้ควรหรอมั้งซื้อไม่ของงานเลยงานทอดปิ้งอยู่แล้วจริงๆอะไรตัอโอเคไปเลือกแซลมอนกันเราเอาแบบนี้เลยเพราะเรไม่ต้องไปหาแล้วใช่ดิทอดนะครับ หรืแเราเอาชิ้นใหญ่ๆข้างในเเราแลดไม่แต่เราแล่ยากเพราะว่ามีดที่บ้านเราไม่ได้เป็นแบบหรือหรือซื้อมีดแลด้วยเคยเห็นแล้เอาแซลมอนครับอันนี้ค่ะนนจีมจีมเรื่องไม่เป็นหรอกฟอร์มเปรียนไปงั้นอะไรนะครับยังครบแล้วจะแต่งงานแล้วด้วย <c oughs> โอเคไปทุกคนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ฮูดดี้คุมนะเราอยัาง,ไ,งไม่ใช่คุมกล้องดิออเ,เอาไเอาไ้ไหมคุมกล้องยังไงดูนายจียพุ่งเข้าไปไงโอเคโอา่ง m i n g วัน,วนนี้เราไม่ได้มาท a r <laughs> วันนี้เรามาทำาหารนะ ยำแซลมอนกับข้าว <5 S 2> ผัดกิมจิม 4, แซลมอนมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำกันแต่ว่าก่อนทามนับมีของใหม่มาอวดทุกคนคือนะ้าว่าได้ตู้เย็นใหม่มาลองใช้หนึ่งอาทิตย์เว้ย <c oughs> คือทำสุขเขาบอกว่าเขาอ่ะให้เรามาลองใช้นะคะเพราะว่าเขาเห็นว่ามันมีความมินิมอลเข้ากับบ้านเรา <c oughs> แล้วขาบอกว่านะ้าว่าดีใจมากเพราะอะไรหรือป่พราจริงเราอ่ะเล่นตู้นี้ไว้อยู่แล้วเว้ยตอนบ้านเสร็จอ่ะนัก็รีบซื้อของทุกอย่างใช่ป่ะแล้วพอเราแบบซื้อของทุกอย่างครบเราไปเดินเดินเดินแล้วเราก็เจอตู้นี้แล้วเราคุเดิน อยากได้อันนี้เพราะว่ามันคลีนมากคือหน้าบานมันแบบใชบ,บคลีนเลยมันมีความมิ m i n i m โมเดิร์นมากมคือคือคือถ้าใครเห็นจำตู้เย็นเก่าเราได้มันจะมีมีโโมีแถบ,บมแถบดำใช่ใช เราก็เลยเห็นตัวนี้แล้วแบบเฮ้ยเปนคอดีช่องบิวเลยว่ะเราก็ไปวัดด้วยเว้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากได้ก็มีความแนงนดีแล้วอันนี้เราอ่ะได้มาลองใช้วันนี้เลอจะมารีวิวนะคะอันนี้จะเป็นชื่อรุ่น BMS ทุกคนคือที่เราชอบอ่ะคือเขาเป็นตู้เย็นที่คัสตอมได้ตามความเหมาะสมของคนใช้งานอย่างเช่นหน้าบานเขาจะมีการเลือกสีได้เลือกเลือกพื้นผิวได้มันจะมีกลอสกลอสอ่ะจะมี3สีแล้วก็มีแบบซาตินที่เป็นแบบด้านอ่ะสองสีสามารถมิกซ์บนล่างได้เออใช้ไม่ได้มันต้องเป็นสีเดียวกันนะบนล่าง เราอ่ะไปดูมาเว้ยแล้วเราอ่ะก็ถ่ายวิดีโอกลับมาเพื่อแบบมาประกอบการตัดสินใจอ่ะเดี๋ยวปอบให้ดูชอบอีชอบอันนี้เ่ยไม่ดีรู้สิแต่กเป็นนั่นแหละมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนคือเราสามารถเลือกสีได้แล้วก็สามารถต่อกันได้หลายตู้โดยที่การต่อมอนเขาว่ามันเหมือนแบบเป็นตู้เหมือนเป็นตู้เดียวกันเออใช่ เนียนกลิบเลยจะมี2บานแล้วต่อเป็นอีก1บ้บานก็ได้หรือต่อไปเป็นแบบหลายๆอันแล้วแต่คนที่แบบเองอ 2> 2บานสองบานห <2 S 1> บาน <S 2> 2 <S 1>, 1, <bar. S> 1บานก็ได้ใครมี s บ้านหรือใครอยู่กันแบบบ้านหลังใหญ่หลายคนก็สามารถทําแบบนั้นได้แล้วก็สีก็เลือก mix เองได้หมดเลยแล้วอันนี้คือเขาสามารถคอสตอมได้ไปยังหน้าบานเลยนะคือถ้าสมมติว่าเราถนัดขวาเราเปิดขวาใช่ป่ะเออไม่ใช่แค่ถนัดนะคือแบบถ้าพื้นที่ของเรามเนี่ยของเราอย่างเงี้ยเปิดซ้ายไม่ได้ แับซ้ายเราสามารถเปิดซ้ายได้เว้ยรว่าคุที่แบบจำกัดต้องการเปิดซ้ายก็สามารถทําได้เหมือนกันแล้วปีนี้เขามีสีใหม่ด้วยเป็นสีครีมวานิลากับครีมพีชดูตู้เย็นกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเปิดจากด้านล่างซ่อนซ้อนที่สับไว้อะเอาของมาก,ก่อนนี่คือตูเต้เย็นเราบอกว่าอันนี้ดีมากเลยเว้ยเขามีปุ่มที่เป็น power cool ก power ับ power freeze เออจะชอบอันนี้มากอ,อันนี้ถ้ากดเข้าไปสามอีะ ตรมันจะทําให้เหมือนมีการเป่าลมแรงๆออกมาเพื่อให้ตู้เย็นเราอะเย็นเร็วขึ้นถ้าใครรีบหรือแบบเอาของสดมาอยากให้มันแบบเข้าแช่แล้วมันสดเลยเย็นเลยก็สามารถกดปุ่มได้ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น power freeze นะคะ power freeze อ็จทำงานไปถึงข้างล่างเออก็คือทำงานถึงล่างให้ช่องแช่แข็งของเราอ่ะมันแข็งเร็วขึ้นอันนี้ very good <c oughs> นะทุกคนคือ <c oughs> <c oughs> ซื้อเบียมาแล้วก็รีบไง <c oughs> ใช่ใช่ใช่มันหรือถ้าใครทําน้ําแข็งแล้วแบบอยากรีบได้อยากรีบได้น้ำแข็งก็กดปุ่มนี้ได้เหมือนกันปุ่มนี้มีประโยชน์นี่คืออินกิวเดียนเราถ้าเป็นของสดอ่ะก็มีแค่ตามเมนูนี้แค่ตามที่เราทำว่าเราไม่ใช่ทำอาหารพริกอุ้ยมะนาวเรามีเยอะจังส้มส้มเพื่อนส้มส้มเพราะอ่าทำไมมะนาวใหญมะนาวเราไปไหนวะนี่ไงก็หยิบออกมาแล้วไง ใครเอาออกมาเป็นนคือเขาอะแถมมาให้พี่ใค่เคยแต่นะกะ็ให้ดูด้านหลังก่อนนะคะคือเขาจะมีแผ่นเมทัลคูลิ่งทุกคนที่เป็นแผ่นเ<ใ>นี้ยใช่เขาจะช่วยเรื่องแบบว่าเวลาที่เราเปิดตู้เย็นบ่อยเปิดตู้เย็นค้งไว้นานๆคือเขาอ่ะ จะเหมือนป้องกันการแบบเสียอุณหภูมิไปเวลาที่เราเปิดตู้เย็นแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราปิดประตูตู้เย็นมันจะทําให้ความเย็นข้างในกลับมาคงที่ได้เร็วขึ้นนะคะก็คือเหมือนแบบว่าไม่ทําให้ตู้เย็นของเราอ่ะมันแบบเย็นน้อยลงอีกอย่างหนึ่งตู้เย็นเนี้ยเขามีระบบออรลาว์คลูอิ่งทุกคนคือเขาก็จะทําความเย็นในสัดส่วนที่แบบเท่ากันทั่วทุกมุมแล้วก็เขาจะมีระบบที่ตรวจอุณหภูมิด้วยที่เขาจะให้แบบอากาศข้างในความเย็นข้างในอหมุนเวียนได้เหมาะเจาะคดีเพื่อให้อาหารของเราสดใหม่อยู่เสมอนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้งาง,งล่างนะ ชอบข้างล่างด้วยทุกคนช่องมันใหญ่คือช่องอ่ะมันใหญ่อย่างตู้เก่าของนแบบเวลาที่ใส่ของแข็งเข้าไปอะเราจะต้องหามุมจะชอามุมไหนดีเพราะถุงมันใหญ่ใช่ปะแต่อันเนี้ยช่องใหญ่เว้ยนี่เห็นขนมเราหมดเลยนี่ก็คือช่องเขาจะแบบมีสเปซเยอะขี่นั่ข้างล่างไม่มีหละแล้วเราจะทำอาหารกันอยอไปด้วยโยที่ถือแซลมอน สุดแสนขี้เกียจของเราคือเราแบบไม่หัดเองไม่แพ้แต่จะเอามาแล้เองอ่ะไม่ใช่ว่าไม่มีมีดแล่นะคือทําได้ทุกอย่างอุปกรณ์เราครบอุปกรณ์เราครบแต่ขาดอย่างเดียวฝีมือไม่มีอ่ะมาเราทำอะไรเราจะเริ่มจากการเสียมเขียงโผเสียงดังมั่นใจมั่นใจมั่เฮ้ยเวลาทำอ,อาหารอะไรรู้สึกมั่นใจทุกทีเราทำมากี่ทีแล้วนะไม่รู้ดูเลยที่ดูยังจำไม่ได้ เราเตรียมของก่อนแครอทมะนาวคิดว่าเราหั่นกระเทียมก่อนกระเทียมมันใช้ทั้งสองเมนูถูกไหมใช่โอเคกระเทียมกับหอมกระเทียมกับหอมโอเคกระเทียมได้กีบเล็กมาแล้วยังเซ็งคิดว่ามันหั่นยากดูเพราะเราคือกระเทียมมันใหญ่ยังแบบยังใช้เวลาหั่นที่น้ำไปได้อันเล็กแนะทีน้ำมาทำถุงเขาขาดไปอุ้ยต้องเอาเล็กแล้วล่ะ ก็เลยทำไปด้วยกันนะพร้อมกันกระเทียมไปด้วยกันกระเทียมก็กระเทียมหมดกระยมดยกันเอาจริงนะวันเนี้ยเอาจริงจริงจริงไม่เคยมาเล่นเล่นอยู่แล้วเอาจริงทุกคลิป <laughs> อ่ะผานไปกะเทียมมันแกะยากจังวะผ่านไปห้านาที <laughs> ได้กระเทียมสามได้กะเทียมสามที่สุด เรไปปโหยากมากเดี๋ยวมันน,มน,น่าจะมีวิธีที่ที่ที่ง่ายกว่าเนี้หรือมันเป็นเพราะว่านยิ่งเล็กยิ่งยากว่ะในที่ขอลองลองลองโดนน้ำหน่อยเดี๋ยวมันเวิร์กปว่าเทคนิคเฮ้ย ไม่เวิร์กมันเหมือนเดิมแล้วน้ำมันก็กระเด็นเละเทะไปหมดอยู่โอเคโอเคจีว่าจีมีเทคนิคแล้วเอ้ยนี่หูเร็วขึ้นจริงไม่จริงมันเท่าเดิมจีเร็วขึ้นจริงจีคิดเองนยูจีพูดจริงยูมันเร็วขึ้นจริงเว้ยแบบฝองในน้ำเหรอเฮ้ยนี่ถ้าใครไม่รู้ไปลองใช้ได้นี่ยเป็นทางทูเหรอทางทู แล้วคนทำอาหารอยากรู้ว่าไม่เขาก็มาทำแบบนี้แหละคักเขมาด็อ๋อยูเด็กินกระเยเด็กเออใช่นลืมเล่าเมื่อกี้ที่เล่าเรื่องตัวเย็นจริงเริงเราพยามแล้วเราพยายามแล้วทุกคนกัวขัดนะว่าขอโทษขอโทรับเลยตู้เย็นต่อเอ พูดจริงอะนอกจาก B M F มีอีกอันหนึ่งเว้ยที่เราชอบมากแล้วเราอยากได้เลยนะู่เนาะที่วันนั้นเราไปดูที่พาวเวอร์บายที่ที่เชนทันเวอร์อะแล้วเราก็ถ่ายวิดีโอกลับมาเหมือนกันเว้ยเพราะว่าเราอะอยากได้อยากได้ถึงขั้นว่าต้ <c oughs> าต่อเติมครัวเว้ยข้ที่เราหายไปนั่นแหละแต่ว่าอยากต่อเติมอยากมีสเปสน<า>นตรง,ตงนี้นทีนใหญ่ขึ้นอยากมีพื้เย็นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยอูุ้่นเพราะว่ามีพื้นที่เนาะจบๆเลยอะอ๋ออันนี้คูอชิ้นเล็กไงที่เขาบอกว่าเลือกได้ว่าจะแช่ ปรับได้เ,เป็นน้ำเป็นอะไรห้ระดับ ก็คือตัวแล้วน่นนะคือชื่อว่ารุ่น FDR <ช>มันเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะเป็นแบบสีประตู<ช>แล้วเขาก็บอกว่าเมื่อ2อสเดือน,นที่แล้วคือเขามีการปรับดีไซน์ใหม่ด้วยแล้วอันนี้ยนาประชอบเพราะว่าแบบฟังก์ชันเขาแล้วก็หน้าตาคือทุกอย่างเลย<ช>คือ<ช>ด้วยสีด้วยอันนี้คือเขามีความมินิมอลเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสีที่เขาแบบมิกซ์มาให้แล้วด้านบนเป็นสีขาวแกลมไว้ด้านล่างเป็นสีแกลมมนวี่ <lam> แล้วคือเปิดออกมาแต่มันเข้ากันมากนะสีมันเข้ากันใช่คือเราเปิดออกมาแล้วเราแบบวูบลองๆกัน แคือจีอยากได้มากมันสวยจริงแล้วเราด้วยด้วยด้วยการใช้งานของเขาด้วยคือที่เราวันนั้นเราคุยกับพี่เขาพี่เขาก็มาแนะนําใช่ป่ะเราก็เปิดดูมันเป็นตู้ที่แบบวางของได้เยอะมากเราด้านช่องด้านล่างขวามันจะเป็นเฟลกโซนเว้ยคืออันนี้มันจะเป็นแบบว่าเป็นเป็นโซนที่มีการควบคุมแยกออกมาอีกต่างหากสามารถควบคุมได้ด้วยหนึ่งปุ่มคือเขา่าสามารถตั้งค่าตั้งค่าได้เลยไว้ตรงหน้าได้ห้าระดับคือจะมีแบบ ถ้าเราอยากแช่ฟรีก็เป็นฟรีเออแช่ซอฟฟฟรีสก็ได้หรือเนื้อสัตว์หรือว่าผักผลไม้หรือว่าหรือว่าเครื่องดื่มคือ5อย่างเนี้ยสามารถ ควบคุมได้ด้วยหนึ่งปุ่มเราอยากแช่อะไรเรากดปุ่มนั้นแล้วก็แช่เลยนะเกรบะมันแยกไว้อะเออมันปรับได้อะเหมือนแบบไลฟ์สไตล์เราถ้าวันนี้เราอยากทําอาหารเราอยากแช่เนื้อเราก็แช่เนื้อแต่ถ้าสมมติว่าวันนี้เราไม่ได้ทําอาหารแต่เพิ่มมาเราอยากแช่เครื่องดื่มทั้งหมดเราก็แค่กดปุ่มแล้วก็ใส่เครื่องดื่มทั้งหมดมันก็เป็นการแบบปรับให้อัตโนมัติทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรายังมีฟรีซอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะเรายังมีฟรีซ ฝั่งซ้ายด้วยส่วนด้านบนก็เป็นตู้แช่ธรรมดาแล้วเขาเหมือนบอกว่าปีหน้าจะมีการแบบมิกซ์สีเหมือนตัว B M F ได้เวยเออแต่ปีนี้เขามิกซ์มาให้ก่อนแล้วใครชอบลองลองไปดูจริงๆตัวนี้คือแบบที่เป็นลกจีนเลยคือจีอยากได้แบบที่ทําน้ําแข็งด้วยเคื่อันี้มันแค่ใส่น้าเข้าไปมันทำน้ำแข็งคือใช่อยากได้เออใช่เพราะของเรามันแบบต้องคอยหย่อนเนาะแล้วก็ใคร่ใครที่ดูตู้เย็นอยู่จีรู้สึกว่าแนะนําว่าลองไปดูทั้งตัวทั้งตัวไอ้ B M F แล้วก็การใช้ งานเลยลองดูถือว่ารู้สึกมันตอบโจทย์มาอยากด่าอยากเป็นเฮ้ไหมเห็นไหมอันนี้จะเสกมีพี่มารักกับนุ่มเหนื่ยมาทุกคนแค่ทั้กระเทียมไปหนึ่งเซตเนี่ยทีละเราคนนี้ตับพอแล้วพอแค่หั่นกระเทียมตับพอเลยหรอวะอเก็บผลหนึ่งนะที่แบบไม่ค่อยอยากทำอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าพี่เกลือล้างพี่เกลือล้าง มันเหนื่อยไม่ตอนทำมันสนุกเราว่าการทําแบบเนี้ยคือเราอะได้แบบว่าใช้เวลาร่วมกันอยู่นะก็คือเราเตรียมตัวเป็นสามีภรรยากันกี่ทําหน้าที่ภรรยาได้นับทําหน้าที่สามีถูกต้องทุกวันนี้ใช่ขี่ก็ถูาตีซักผ้าพับผ้าล้างจานขี่ชอบล้างจานมากทุกคนบ้านโอเคไปต่อไปต่อไปต่อนับจะทำันนี้แหละอยู่นับจะทำยำเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ จริงแล้วนะแบบปลาน้ำปลาเฮ้ยกี่หั่นพริกกันเยอะไหมไม่ทราบว่าคุณเนี่ยแซ่บไหมครับถ้าเปรียบคุณเป็นดังพริกกี่เม็ดเป็นอะไรเนี่ยไม่พอเลยไม่พอจีจะเป็นคนที่เวลาทำอะไรเยอะที่จะเพี้ยนนะทุกคนโดนเล็กกว่านี้ป่ะเอาให้โดนนิ้วเลยดิเอาเนื้อไปด้วยเลยดิดู บางกล้องเป็นไงเฮ้ยนับลืมค้กเข้าไปแล้วแน่แไ้ช้อนอย่างเล็กอุ้ยแต่มันดูน่ากินนะเออสวยอยู่นับว่าได้มันดูไม่ทมดานะทุกคนเออนับว่าได้คิดบอกกระเทียมได้บ่เอาอีกเหรออีกดิมันพอแล้ว เนี่ยดูดิดูดิดูความคอนโทรลของนับในชีวิตจีดิเนี่ยคือเราไม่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 คือเราแบ่งหน้าที่กันแล้วว่าจีทำข้าวผัดยังไงข้าวผัดจีต้องรีดเขาได้ไหมต่อไปจีจะหันแกหลอดก่อนแค่เราคือหันฝั่งไหนก็ได้ใชาดซ้ายหรือขวารีดดิรับหน้าที่แล้วว่ารีดดิ จะบอกว่าเดี๋ยวลืมใส่ไปแล้วนะแม่เดี๋ยวลืมใส่ค่อยๆลืมไปทีละนิดลืมใส่ปลากระินใส่หน้าอยากได้ไข่กลมคือความพยายามควาสูงมกอีกฝั่งนึงไงไอ้จ้อยนั่นเห็นนะไอเ็นไอ้จ้อยนั่นปะเนี่ยเออ ทุกอย่างไม่มเปอรเป็ดหรอกเว้ยคือถ้าพูดเป็นปรัชญานะค <c oughs> ือบนโลกอะไรเนี้ยไม่มีอะไรเป็รเเ็กจบแล้วอ๋อเฮ้ยกลมว่ะเฮ้ยไม่ธรรมดาเอาเว้ยโอ้โหอมๆมากอแค่ไหนแค่หลอดไม่ <c oughs> ออกแก เ้ยหน้าตาดีมากไม่ได้แก่ไว้แก่เสียอบอุ่นไม่หันด้วยมาทั้งชิ้นหูหูโคตรหอ,อมใช่ริวสึกมั่นใจมากเลยมันเคยได้อ่ะโหยห่เยอะ,ะ,ะที่เกลือเกหมูมันใส่เต็มคอนไม่ท อยู่ๆพอพอโอ้โหผูคนลุกเลยอยู่ว่าปะเนี่ยทางเราจะใส่แบบไม่ดีเยอะมากแล้วพอมีกลิ่นกลิ่นให้มันแบบมีสิ่นโอ้โทอหววทำเซียนไม่ไหวว่ะทำเซียนไม่ไหวอา นี่ฮ่ฮะอันนี้เราเพิ่มความช้อนกคือกิน <ลง S 1> หน้ป่าแล้วหน้าปากกว้างหน่อยกิมของเกออร่อยเดีไปนิดนึงเออเี๋วเราตีใใจโคชูจังมาไป ใช่วิน้นดเดียวถ้าแ,แบบคือจังเยอะอร่อยเลยสีดงคำไม่เจอ,อ<า>สีว่าสีแดง <laughs> แต่นี่มันต้องแบบเจาะไข่ลงไปอ่ะแบบหอมไหลออกค่ะสีว่าสีพัฒนาขึ้นจริงๆเลยอันนี้ก็อร่อยแต่ยำอะ่ะถ้าทำไม่ได้อ่ะก็คือไม่ต้องทำแล้วว่าอาหารอะ่ะดูมาปะร้สยำแบบ อร่อยออกรสเปรี้ยวนะ่ะอยำก็รสเปี้ยงไงไอยำเนี่ยถือว่ามันแล้วแต่แล้วแต่ความชอบของคนเลยหนักเปรี้ยวเค็มอะไรเงี้ยเดี๋ยวใอ้นี่ก็พราว่าอร่อยออกไม่อร่อยออตลอดตลออยไม่เห็นด้วยอะมาไม่ไม่เทคแนนห้่ตัวเองเท่าไละแต่เป็นพราะสีไปร้อนในอยู่ด้วยอะไรคือมันจับปากน,นี่เราไม่ก่อนีต้องใส่ในนีน้เพราะว่าไม่มันจะโดนริดผิดปากจงอ๋อ ทำงาน,นอร่อยออกจีโอเคถู่แล้วว่าเคยผิดพาดตรงไหนตรงที่เรายังมไม่ควรใส่ปลาเออใช่ใช่ใชใช,ใช่คือต้องมาครุกหลังสุดหลังจากที่ทำขา้าแผัดเสร็จแล้วเรียนรู้เรียนรู้โอเคเราพักข้างนาเว้ยรู้สึกว่าตัวเราสะอาดัวเราไม่เละเท่าเดิม,มด้วย แล้วก็ <st it ut> ไม่อยากจะเชื่อว่าทํามาแ้าไม่คลิปนี้แะรู้สึกว่ารู้สึกต่างจากตอนแรกมากๆตอนแรกคาอเราแบบยังไม่รู้เลยว่าต้องอะไรบ้างเล้วคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันนะคะส้มตำปลาล้าแบบแข่งกันทำครั้งแรกไม่รู้เดี๋ยวใครว่า,ากันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแต่ว่าสําหรับคลิปนี้นะคะที่นับรีวิวตู้เย็นที่เรบลองใช้มาคลิปหนึ่งก็คือสําหรับความสวย ความมินิมอลเนี่ยต้องยกให้ก่อนเลยหนึ่งสองฟังก์ชันต่างๆที่เขามีเรารับลองใช้มาอันนี้นับบอกเลยว่าเวิร์กแล้วก็ตอบโจทย์การใช้ชีวิตบ้างอย่าง f อฟที่นับชอบอะ่ะคือเราอยากได้จริงแต่ว่าพื้นที่เราไม่อำนวยแล้วถ้าใครมีสเปซ e มีพื้นที่แล้วก็อยากได้ตู้เย็นที่แบบตุดได้เยอะๆตอบโจทย์การใช้งานของชีวิตประจําวันได้แบบเหมาะ เหมาะเลยอ่ะอันนี้เหมาะเลยอ่ะมันดมันอแดกไปได้ในในทุกโอกาสที่เราจะใช้งานตู้เย็นเลยอ่ะก็ลองไปดูนะคะสามารถไปดูได้ที่ Powerbuy ที่ Central World ก็คือไปดูหน้าตาไปลองจับไปดูสีไปดูฟังก์ชันของเขาว่าตอบโจทย์การใช้งานไหมหรือว่าจะเป็นออนไลน์ก็ได้ Samsung, Com หรือว่า Lazada, Shopee นะคะได้หมดเลยโอเคสำหรับคลิปนี้พนะคะทุกคนบ๊ายบายเออบ๊ายบายเจอกันใหม่ส้มตำส้มตำปูปลาละปลา ยากหนูเว้ยสกมตำอ,อ่ะอย,ายากเลยอ่ะมันเหมือนจะง,ง่ายแต่ว่ามันไม่ได้ง,ง่าย <c oughs> เขาดูมากเลยแค่คิดว่าเราร้องฝ่านมาแล้วก็ก็เด <c oughs> อ๋ยวาไปซื้อว่อนี้หน่อยไบาย